กำลังสิ ทอดไข่ค่ะทอดไข่
เดี๋ยวเอากระเบ้าละ
โรยหน้าผัดไทยค่ะพี่น้อง
อ้นอัวครัวตันเห็น
นี่นะคะอันนี้คือไข่นะคะนี่
เอาคือบอกสลาว นะคะอันนี้นะ
วิธีทำนะคะนี่
สลาวถั่วอยู่บ่อันนี้
อ้นอัวครัวตันเห็น
นี่ค่ะพี่น้อง
มันร้อนไงเอาเก้าอี้ซ้อนอย่างนี้
มาเบิ่งนำกันค่ะ เอาก็เราไปเบตะเทือบาเทือ
บอคือกระมังเลย
แต่กระบึ้นเลย เส้นไปแล้วมาเด้อ
ตักเอาแบบตักเอา
อันนี้นะคะทำเจียวไข่จะ เพิ่มเนื้อที่เยอะนะ เยอะเลยหันไปแบบต้องซูมนี่อยู่นะเดี๋ยว
บ่เป็นหยังเฮา
เพิ่มเยอะเด้อ
เปิดแล้ว เฮาลองทดลองก่อนเดี๋ยวเฮา
เจียวไข่จะทำ โรยหน้าผัดไทยค่ะพี่น้อง
ตั้งไว้ก่อนเพื่อเฮาได้คิดเฮาบ่ได้เฮาก็บ่เอา ให้เบิ้ลให้ละเอียดให้มันเบิ้ลให้เลย
แต่จริงก็ต้องตั้งก็ต้องอังกฤษนะ
เออจะยัง
เดี๋ยวกระบึ้นเลยอย่ามัน
กระบึ้นเลยกระบึ้นเลย
กระเต้าเลย
กระซอยอันน้อยๆเอา
อ๋อเล้งอุ้ยเลยกูจ้อยไหน เออกระทะกระบุน
ต้องโจะบายเจ้อที่จริงกระบึ้นตาบางๆโรยซีเมตให้หั่นเลย
อมน้ำมันแล้ว
จะกระบึ้นไปแล้ว
ไม่เป็นไรเอาเลย
ฟูมากค่ะพี่น้อง
เอาแบบนี้ก็ได้ตัดเครื่อง
เฮาบ่ต้องปรุงใส่หยังเลยเนาะนางเนาะ
ไม่ปรุงใส่อะไรเลยค่ะ
คือว่า
ว่าเราจะเอาไปโรยหน้าผัดไทยเฉยๆ
เอากรอบๆได้อย่างรู้หั่นเลย
แล้วก็ หน่วยอะไรมันเป็นแข็ง
โอ้ยน่ากินมาก
แตกแล้วบ่เนาะ แตกแล้วบ่เนาะ
ไข่เจียวไข่เจียวโรยข้าวก็โอเคด้วยเนาะ น่ากินมากน่ากินมาก
มันแตกแล้วบ่เนาะคุณจอย
ต้องบาโตมันก็กลมอ่ะ
มันแตกแล้วบ่
ต้องบาตะลิว
ใช่ก็ยัง
ที่หั่นนะลูก น่ากินมากค่ะพี่น้อง วุบ
ยามัน
นี่วิธีพลิก แบบง่ายๆ วุบ
สารให้มันได้สาร
วุบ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  ก็ยังเยอะกันเทิดกล้องก็
เราไม่มีเต้าหู้
น่ากินมากหอม
ท่วมเอียในท่วมมาเด้อ
น่ากินมากค่ะ
หั่นยาวๆหอมค่ะ
ทำกับข้าวอยู่บอกเออยังบ่แล้ววะ ทำกับข้าวยังไม่เสร็จนะวะ เขานอนอยู่เขานอนเล่นกลางเว้นเขาอยู่กันอย่างน้ำ
เตรียมแล้วนะคะพี่น้องเตรียมผัดไทยแล้วนะคะ ที่บรรเลงแล้ว
อายุอะไร
มาถูก พี่เสื้อยังอยู่น้ำ
แยกคืนด้วยมัน
นะคะสูตร ทำผัดไทยค่ะ
เดี๋ยวหาคนแบบนี้เลย
สนั่นแหละ
เอาสรุปแล้วฉันทำไมหาเตียงพลาสติกไม่เห็น ไปหันหมูยอหรือไปอะไร
ไม่ตั้งที่กี่นะเดี๋ยวนี้ ก็ตั้งที่กี่นะเดี๋ยวนี้
คุณจอย
ไม่ดังเลยกดมาฮืม
เมื่อจะประตูไปกับมูล พอเนาะ
ยายไปเอาโต๊ะอื่นนะ
อุดรไปกลับอุดร
อุดรบ่เมื่อวานบ่
จ้ะ จ้ะ
ไปกลับเอา
เออ
ยายประตูอะยายประตูอะ
มันอะไรแม่น อันตะหยักหยักมักมันอันจะนอนเด้อ
มาแล้วกำลังหาอยู่
เดี๋ยวเด้อ เอาเอา
กำลังสแกน
เออจับให้บ่
มีผู้เดียวมึงอะไรเอาไว้เดี๋ยว
หาเอา จะอยู่ทางใด
ตาเห็นเสียงแม่อยู่บ้าง
ว่าละอันลดละ
อันนี้คือใส่ชุดไทย ชุดด้านไทยเอาทับที่ในบอกคน
กินดีๆ
ไม่กี่ละมอนไม่กี่ละเที่ยงเองไม่กี่ละ
เอ้ยทูบังมึงก็ห้อยไว้ถั่ววะ
อันนี้ก็สิเป็นสีแดงนะเฮอบ่แน่
เดี๋ยวเราทดลอง
อันมีระบบสูตรเด้อเอ้ย
เจาะเรือบันเจาะซอดเรือ
เออโจะเลยโจะเลย
เดี๋ยวกลางเนาะ
โจะซอสเลยเออ
เดี๋ยวไม่แข็งเนาะ
ซอสใส่เลยค่ะซอสปรุงไปแล้วนะคะพี่น้อง
อาจารย์นะ
ผัดไทยสูตรมาดามพรค่ะณโนสะอาด
เขาปรุงไปแล้ว
แซ่บ
แซ่บอย่าบอกใคร
เขาปรุงไปแล้ว
นี่จะน้อยอะนะเอียไหน
เออล่ะ
สีสวย
หั่นบางๆนะมอนบ่ต้องหั่น
เออตัวนี้จะสวยกว่าตอนแรกเนาะมาดามเนาะ
เออใช่
เมื่อกี้นะเขาผิดสูตรเนาะ
อืม
เขากำลังเบิ่งว่าเขาเฮ็ดแบบใดให้มันอันนั้น
เส้นมันนิ่มอยู่
ที่มันนี่มันเละง่ายเด้
ใส่ผัดไทยกันก็ปันปล้องปันปล้องเหมือนเนาะคุณจอย
ฮะ ว่าตะสไนรถบักเกียจะได้อายัก <laughs> คนพลังอายักรถนะ ปกติเป็นเม็ด
ลืมไปอีหันจุดลุยบอก
ไม่ยังไข่บ่
หั่นซอยตอนน้อยๆหั่นล่ะ
เอก
แล้วก็โรยให้เขา
เอยังที่หั่นยัง
อ๋อ
หอมไอ้ หอมนะหั่นเป็นท่อนเด้โจะผัดไทยนะส่วนมากนะ
เนาะ
เออโจะเป็นท่อนโรยข้างบน
เออโรยข้างบนหมดเลยอะดิ
กับเอกไข่กับ
สีสวยตัวนี้สวยมาก เอาติดข้างบน
น่ากินมากค่ะพี่น้องผัดไทยมาดามพร เส้นพอดีบริเละเกิน กำลังหั่นใส่โรยหน้าผัดไทยนะคะพี่น้อง
อันนี้ผักเป็นที่อัน
เออตาอันตาอัน นี่ค่ะ
อันหูไปอันหันคือ
ไปเบิร์นแล้วต้องโต๊ะสไนนะไก่
ให้ฉันไหนวะ
ตามืออีเบิร์นกันแล้วแต่อะไรเอาให้เฮ็ดให้โจเอาปกเปิงอยู่จบ นี่ค่ะพี่น้องหั่นหอมแล้วมาลุ
ก็เป็นหันเดิมเป็นปีนึงมั้งเก็บไปโลด
นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นผัดเสร็จแล้วนะคะใส่
เอาตอนไว้ประเดี๋ยวบอง
น้ำอีก
คนสมัยแต่ก่อน
น้ำผัดไทยเรียบร้อยค่ะที่ปรุงไว้นะคะพี่น้องนี่
แกะป่าเขาซื้อมาจากตลาดลาวแล้วก็
เบิ่งกันค่ะ อันนี้คือน้ำผัดไทยค่ะพี่น้อง
น้ำผัดไทยแบบอลังการเลย
แบบอลังการแบบอร่อยมากฝีมือเราเป๊ะ
เหมือนห้าดาวเลย
เป๊ะ เปิดร้านอาหารได้เลย
ป้าสีสวยนะนั่นสีสวยแล้วนะเห็นไหมน่ะ
นี่นะคะพี่น้อง
หัวเนาะ
บ้าง
สี
ปัว
เลย
สวยสวย
ปัวปัว
มึงลุกที่
สวย
หัวเนาะ
อันไปลงหันไทย
ปัวปัวปัว นี่ค่ะพี่น้อง น่ากินมากสีสวย
เออสวย
เลิศ นะคะขั้นตอนเพิ่น น้ำเปล่าแล้วก็
ซีอิ๊วดำ
ซอสดำซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำมันพืชนิดนึงค่ะใส่เยอะมันจะเยิ้มค่ะพี่น้อง
น้ำมันนิดหน่อย
สูตรเพิ่นค่ะ
เอาเป็นหยัง
เอาอาชีพว่าอีมนต์บ่าไหน ทุกคนเลยนะ
มันอยู่ใกล้
หวงไก่บ่
มื้อนี้อารมณ์บดี
ก็คนงุบงิด
มื้อนี้อารมณ์บดีได้งุดงิดได้มื้อนี้
สงสัยบ่สบาย
แล้วเราใส่น้ำใส่น้ำมันแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำก่อนนะเสร็จแล้วก็คนให้มันเข้ากันปุ๊บ
เปิดแก๊สไหม
แก๊สเปิดยัง
ใส่เส้นก่อน
เนาะแช่เส้นก่อนเนาะ
ใส่เส้นก่อน
ปกติมาสียาวๆไข่แต่ว่า
ใส่เส้นก่อน
เออให้ทอดบางๆพอได้
ไม่ต้องยาวก็ได้เขาก็ตัดเหมือนเดิม
เออ มันใส่เลย
ใส่เส้นก่อนเอาเสร็จแล้ว
พอกระยำกลืนคือเก่า
แมน
เดินไปใส่เส้นเสร็จแล้วก็
น้ำซอสโรยกี่ช้อนเนาะ
ใส่น้ำซอสนะคะ ช้อนกว่าก็ได้
เส้น
โอเค
มันครึ่งกิโลบอกห่อหนึ่งนะบอก
จ้าประมาณนั้น
ใส่สักครึ่งหนึ่ง
ใช่ครึ่งหนึ่งไปเลย
น้ำซอส2 ตะหลิว
ใช่
ตะหลิวและทัพพี
แล้วทีนี้เราก็ ทัพพีค่ะ ใส่ไปเลย2 ทัพพี
แล้วก็ขลนขลนขลน
แล้วก็ แล้วก็เปิดไฟแล้วก็มาทีนี้
ไฟอ่อนๆเนาะ
ใช่แล้วก็มา คนให้มันเข้ากันนะคะ
เออขลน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 
นี่มาคนให้มันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ
อร่อย
อันนี้คือวิธีทำแบบง่ายๆนะคะ
แบบชั่วโมงเร่งด่วนเนาะ
ค่ะ ว่าเราทำซอสไปแล้วไง
อืมโอเคแซ่บแซ่บ
เราไม่ต้องมาผัดอะไรมากมาย
แซ่บมาก
ปานลูกสาวเอสซอสไอ้ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
นั่นแหละมีอยู่ได้นะซอสซื้อมาอยู่ค่ะ เอามาซีมเราก็จะ คนนะมาจับนะ
กินแล้วเหรอลูก
โมโมอารมณ์เสีย
เพราะเราไปแกงมาไหม้กับมะฮุ่ง
นี่ค่ะ
มันก็ไม่ปัน
เราทำ
ทำถ้วย
สำหรับเอ
แค่และเนาะ
มากินอะไรที่
มันกระบึ้นไงแต่จริงอันโจะไปเถื่อตัว
เราเห็ดบริเวณ
อืม
เดี๋ยวให้กับกลิ้งกระทะเลยนะ
มันง่าย แต่เรามาพัดมือนั่น
ไม่ต้องไปเนาะ
ปกติเออ
เธอนึงนะ
ไข่จะโรยหน้านะคะ
มัน กำลังสิมามีคนเจ้าขายน้องควายให้โอ้
ไข่นี่ก็ประมาณ 10 ฟองพอเลยเนาะ
โอ้ย
เอา 2โลพอวะ
ฮอดบอก
ซื้อไปกินบ่
ไข่ในฮอด10 ฟองบอกตะกี้เนี่ย
คือปัดอายกิน ถามอาย
อืมกว่าแหละ
เจ้าบ่เอาบอกอายบ่มีเงินเหรอวะเอออาจจะซื้อให้กินเลยดอก2 โลว่ะ
ไข่สำหรับโรยหน้านะคะพี่น้อง
600ว่ะ ที่จริงเขาไปรับมา
พอเอ้ยแมทขนาดออร่า
เอาก็บอกไปถวายถวาย บนไอ้มนมันอันนั้นก่อน
แป้งอ่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง
เวลา
ฝีมือมาดามพรก็สุดยอดเลย
ตั้งมันตำไทยไปเลยไม่ต้องไทยมด
ปลูกไม่พออาทิตย์
สวยมากค่ะ
ไม่ใช่จะ
ปันอยู่ในโรงแรม5 ดาวนะคะนี่
กุ้งก็สวยพอดีตัว
เอาโลด
น่ารัก
ไม่ใหญ่ใหญ่มากก็ไม่อร่อย
นี่ เดี๋ยวติดใจแล้วเราทำพากินอีกนี่ บัดนี้เราสิลืมสูตรน้ำซอสลาวด้วยบัดนี้ได้
เจ้าน่ะเออมาพี่มอสเลยเอฟผัดไทยเอาผักแป้นมานำเด้อบอกเด้อ
เออ
เพื่อเขาบอกกิน
นี่ค่ะ น่ากิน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 อร่อยมาก ผัดไทย แบบเร่งด่วนเนาะมาดามเนาะ
ใช่
ไวว่องไวพวกนี้ก็เฮากะวางไว้ข้างๆค่ะพี่น้องเพราะว่าไอ้บางคนเพิ่นกะแพ้นะบางคนเขาก็แพ้เขาก็แต่เพิ่นสิหยิบเอาถั่วเธอก็แล้วก็วาง
ใช่
ตำไทยบัดนี้ตำไทยเอาโคกง่ายมากม้วนตำพริก
ข้างๆเราทำแบบบุฟเฟ่เลย นี่ค่ะ
ตำไทยให้ข้าเจ้าบ่นี้
ตำไทย
โอ้ยน่ากินมาก สุดยอดเลย
สีสวย
ไม่ต้องกินไม่ต้องกินนะถาดนี้นะโชว์ไว้เลยเป็นยัง
แครอทหรือมะละกอนั่น
แครอทกับมะละกอผสมกัน
ต้องมีมะนาวค่ะพี่น้อง
ถ้าเขาจะกินบ่กินได้
เออแล้วแต่เขาบีบพริกป่นบ่ต้องเนาะเขาบ่มักเผ็ดเนาะ
แต่บางคนก็มีแต่หัวควายละกินก่อนหมูกับอะไร
เออ
เอามักบ่
ก็อย่าคิด
นี่ค่ะมีหมูยอ เลี้ยงมันแมทหนึ่งนะเลี้ยงมันแมทหนึ่ง
เพื่อเขากินเนาะ
เออ คนเขากิน ถาดนี้เท่าไหร่คะถ้าขายนี่
อ๋อจากบาทเนาะ
1,000ขายไหม
ไม่ขายค่ะ
หัวพันค่ะแต่กุ้งเนี่ยก็ปลาไป500แล้วกุ้งนะคนน่ากลัวขายนะกุ้งนะ
เนาะ
อืม รูปราคาซัมนี่ก็ได้บอก
เออสุดยอดสุดยอดสุดยอด
วางไว้ตรงนั้นนะ
ผัดไทยมาดามพรค่ะพี่น้องอลังการขนาดเลย
เราทอดไก่แบบนี้
อืมทอดไก่ค่ะแล้วก็ตำไทยจบแล้วก็ไปส่งเขา
นี่ค่ะ
เอาได้ไหม อ่ะจบแล้วนะคุณจอย
เอออร่อยอร่อยอร่อย
จบแล้วนะแค่นี้นะ
จ้า อร่อย ตัวใดตัวใด